กลางคืนเนี่ยมันไม่นอนเวลาตอนนี้ก็คือ 2:00แล้วทุกคนยังไม่นอนเล่นเกมเสียงดังรบกวนแม่พี่กับหนูนิดไม่ได้นอนเลยแม่พี่อ่ะ แล้วก็แม่พี่ไม่ได้นอนปุ๊บตื่นเช้ามาก็มาด่าพี่นะว่าทำไมไม่พากันนอนกันอย่างนี้
ยังไม่
มึงไม่จบใช่ไหมมึงจะจบหรือไม่จบมึงจะเลิกเล่นไหม
อย่าเพิ่งจบก่อน
กูพูดครั้งสุดท้ายนะคือมึงจะเลิกเล่นหรือไม่เลิก
อ้าว
ถอดปลั๊กออกแม่งเลย
วัว
อ้าว
อ้าว
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิง อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม โปรดอย่าได้เอากาวมาดม อย่าเอานมมาดูด จงพิสูจน์และอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองด้วยนะครับ
โอเคครับทุกคนก็กราบสวัสดีเด็กๆน้องๆหนูๆที่น่ารักทุ
เฮ้ยมาดิ ไงไง
กคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมโอเคครับคือวันนี้นะครับผมพี่ก็ทนไม่ไหวมากๆเลยนะครับทุกคนก็คือว่า ทุกคนได้ยินเสียงอะไรไหม
ส่งไปแล้ว
นี่แหละครับก็ค
ยิงเอา มาเดียว
ือนี่แหละครับทุกคนที่พี่จะมาพูดให้ทุกคนดูนะครับว่ามันเป็นอย่างนี้มาสัก 1-2 สัปดาห์แล้วครับผมแต่ว่าพี่ไม่ได้บอกอะไรไม่ได้ด่าอะไรพวกมันนะไอ้คิมกับปอนนี่แหละ2ตัวอยู่ในนั้นนะก็คือกลางคืนเนี่ยมันไม่นอนเวลาตอนนี้ก็คือ 2:00แล้วทุกคนยังไม่นอนเล่นเกมเสียงดังรบกวนแม่พี่กับหนูนิดไม่ได้นอนเลยแม่พี่อ่ะ แล้วก็แม่พี่ไม่ได้นอนปุ๊บตื่นเช้ามาก็มาด่าพี่นะว่าทำไมไม่พากันนอนอย่างนี้เวลาดึกแล้วแกไม่ได้นอนทีนี้แต่พวกมันไม่เกรงใจอะไรเลยทุกคนพี่ก็บอกไปแล้ว2 รอบแล้วแต่ก็ไม่ฟังพี่ไม่อยากด่าแล้ววันนี้นะครับผมพี่เนี่ยจะไม่ให้ทุกคนดูทำไมแม่พี่ถึงมาด่าพี่นะครับผมสาเหตุก็คืออย่างนี้ทุกคนฟังเสียงเลยมาดูกัน
มาดิครับมาดิครับ
มาดิมาดิครับ
มาดิครับ
มา
เฮ้ย
ไป
มาดีไม่กลัวหรอก
ทำไมพวกมึงเสียงดังจัง
มึงมาดิพี่
เอาก็เล่นเกมอยู่
มาดิมาดิ
กูบอกไป2 รอบแล้วนะ
ไอ
บอลมึงก็เหมือนกันมึงรู้ที่เวลาเท่าไหร่แล้ว 2:00แล้ว
อ๋อไม่เป็นไรหรอก
เอา มันไม่เป็นไรมันท้าดวลกูใครแพ้
เออ
โดนออกจากกลุ่ม
ใครแพ้ออกจากแก๊งเลยผมยิ่งไม่ชอบขี้หน้ามันอยู่แล้ว
พวกมึงก็เป็นอย่างนี้ไงมึงเข้าใจไหมว่าแม่กูนอนอยู่นะอยู่ข้างๆพวกมึงเสียงดัง
เอารู้
รู้แล้วมึงพูดเสียงดังทำไม
เอาผมเล่นเกมอยู่
เฮ้ยมัน feel มันได้ไง
เล่นมึงก็เกรงใจคนอื่นบ้างสิปอนมึงก็เหมือนกันไอ้คิม
เฮ้ย feel มันได้
โตๆกันแล้วรู้จักไหมโตๆกันแล้วอ่ะ
มาแล้วครับ ก็รู้จักอยู่
เล่นแล้วที่นอนกูบอกว่าเก็บดีๆเพราะผมก็ไม่พับ
อีกเกมอยู่เล่นเกมจบก่อน
คนดู
เดี๋ยวเล่นเกม
ขวดน้ำเนี่ยกูบอกว่าไงกินแล้วเอาไปเก็บ
เล่น
ไม่ใช่กินไปแล้วมาวางทิ้งอย่างนี้
เล่นจบก่อนเดี๋ยวแบบผมเอาไปเก็บ
เล่นจบก่อน
น้ำยังไม่อาบแม่งมึงก็ไม่พาน้องไปอาบน้ำ
จะอาบอยู่
จะอาบมึงจะอาบตอนไหน 2:00แล้วทั้งวันแม่งไม่อาบ
ค่อยอาบ
เล่นเสร็จค่อยอาบก็ได้
เฮ้ยเอามัน
ทุกคนก็
เอ้ยเอาดิเอา
เล่น
เฮ้ยเอาดิ
ดิเอาดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้
เบาๆ
ขนาดถ่ายคลิปให้นะนี่ไม่เสียงดัง
ขนาดถ่ายคลิปให้ดูยังเป็นอย่างนี้อ่ะทุกคนคิดดูอ่ะมึงเกรงใจหน่อยแม่
ใจ
เกรงใจอยู่ดิ
ทั้งแม่กูอ่ะ
อยู่
เฮ้ยมึงรีบๆดิพี่
ทั้งคนอื่นอ่ะเขาไม่ได้นอนอ่ะมึงเข้าใจไหม
เข้าใจครับเข้าใจ
เข้าใจ
เข้าใจมึงก็เล่นเกมกูไม่ได้ว่ามึงหรอกเวลามึงเล่นนะมึงเล่นมึงก็เบาๆบ้าง
เอาเบาๆแล้วเบาที่สุด
เสียงเบาๆ
เบาที่สุด
เบาตอนไหนกูอยู่ข้างนอกกูยังได้ยินเลยไม่งั้นกูไม่จับมาถ่ายคลิปนี้หรอกทุกคน
เอาเบา เบาเบาที่สุดแล้ว
โอเคครับทุกคนก็คือ
เอาดิ
โอเค
ว่า
ยิงเอา
อะไรเอา
โดนยิงเป็นไงล่ะ
อ้าว
ก็คือว่าพี่นะ
เอามา
จะเอา
ครับผมก็
ดิ
จะเอา
คือ
มาดิ
พี่อยู่ด้านนอกนะครับผมพี่จะไม่ถ่ายไลฟ์คลิปอ่ะมันเสียงดังเกินไป
มาดิ อ้าวจะเอา
มาดิเอา
ทีนี้
ใครจะ
มาดิ
พี่คิดว่าแม่พี่คงทนไม่ไหวแล้วพี่เลยมาถ่ายคลิปนะ
กูมาดิ
เฮ้ยมาดิ
ครับผมแล้วก็ไม่ฟังยังเป็นอย่างนี้คน
มาดิมาดิ
ยิงไม่ได้หรอก
โอ้ไม่กลัวหรอก
มึงเล่นกันอะไรนักหนาวะเฮ้ย
แพ้มึงออกจากแก๊งเลยนะพี่
เฮ้ยกูไม่แพ้มึงหรอกคอยดู
มึงยังมาเล่นโกงนี่มึงแพ้ออกจากกงจากแก๊งทำไมมึงก็อยู่ด้วยกันก็ได้อยู่
เป็นไง เอา
ผมไม่ชอบขี้หน้ามัน
ก็มันเป็นคนพูด
เอามันเอามัน
เล่นแม่งก็เสียงดังรบกวนอื่นคนอื่นเดือดร้อนมึงก็รู้ไหมเนี่ย
เอ้ย
กลัวอะไรกลัวทำไม
คนอื่นเดือดร้อนมึงรู้ไหม
ดังตรงไหน
รู้รู้ครับรู้
พูดค่อยๆเอง
เออ
โอ้
มาเลยครับ
มาดิครับเออ
ขวัญ
อะไร
ไหน
เลิกเล่นดี
เออมันจะเสียศักดิ์ศรีพี่ถ้าเรา
มันเสียงดัง
โอ
แพ้
มันเสียงดัง
้ย
เออรู้อยู่มันจะเสียศักดิ์ศรี
มันเสียงดัง อ้วน
ไหล
เลิกเล่นดิ
ยังไม่จบเกมเลย
มันเสียงดัง
มันเสียศักดิ์ศรีเข้าใจไหมใครแพ้
เดี๋ยวค่อย
เสียศักดิ์ศรีเลยของมึงเล่นเกมมีศักดิ์ศรีด้วย
เออ มี
มีดิมันแพ้ไม่ได้เนี่ย
ปัญญาอ่อนจริงๆเด็กพวกนี้อ่ะทุกคน
มันแพ้ไม่ได้ เนี่ย
มาดิมาดิ
เนี่ยเออมาด
ยิงไม่ได้เออ
ิ
เฮ้ยเบาๆเบาๆกูบอกอยู่มึงยังเสียงดังอยู่เนี่ยฮะ
เอ้ย
โอ้ยิงไม่เข้าอ่ะ
ยิงเออเหลือ
ไอ้ปอนก็เหมือนกัน
อะไร
มึงจะไปเล่นกับมันทำไมมึงรู้อยู่ว่ามันไม่ชอบมึง
ครับผมก็ไม่ชอบมันเหมือนกัน
มันแล้วมันก็เป็นคนท้ากู
แล้วแม่ง เล่นแล้วแม่งก็เถียงกันเสียงดัง
เอา
เลิกเล่น
เออเดี๋ยวเลิกพี่จบก่อนจบ
เลิกเลิกเลิก เลิกเลิก
เฮ้ยพี่จบก่อน
ปิด
เอ้าโดนยิงเป็นไง
เอา
โดนยิง
พี่บอยกวนเออมึงอย่าแอคพี่
นั่งนี่เดี๋ยวไปนั่งด้วยดิ
โดนยิงครับ
พี่บอยจับโทรศัพท์เฉยๆแหละ
เลิกดิเฮ้ยฮะ
เออพี่บอยจับโทรศัพท์เฉยๆ
เดี๋ยว
มึงก็หยุดได้แล้วอ้วน
แหละ
จบเกมก่อนยังไม่จบเกมเลย
มึงไม่จบใช่ไหม
ยังไม่
มึงไม่จบใช่ไหมมึงจะจบหรือไม่จบมึงจะเลิกเล่นไหม
อย่าเพิ่งจบก่อน
กูพูดครั้งสุดท้ายนะคือมึงจะเลิกเล่นหรือไม่เลิก
ไม่
ไม่เลิก
มึงจะเสียงดังอย่างนี้ตลอดเลยใช่ไหม
เออ
คือไม่เกรงใจใครเลย
เปิดไป เปิดไป
เออ
โอเคไม่เกรงใคร
ไม่กลัวหรอกไม่
เอาเป็นไง
ปิดเน็ตแม่งเลย
กลัวหรอก ไม่กลัวหรอก
อ้าว
ถอดปลั๊กออกแม่งเลย
กลัว
อ้าว
อ้าว ดูดิมันค้างอ่ะพี่ไปถอดทำไมปลั๊กเน็ตอ่ะ
มึงถอดทำไม เล่นอยู่ยังไม่จบเกม
ยังไม่จบ
โอ้ดูดิเล่นไม่ได้เลย
โอ้มันยังไม่จบเกมเลย
กูบอกว่าไงกูบอกว่าให้หยุดไม่ฟังเสียงดังอีก
โอ้ก็ให้มัน
ขนาดถ่ายคลิปทั้งพูดทั้งบอกนะ
โอ้พี่ให้มันจบเกมก่อน
มึงรู้ไหมมันกลัวไม่ได้เดือดร้อนอะไรหรอกตื่นเช้ามาอะไรอย่างเงี้ยแม่กูมาบ่นอีกแล้วทำไมไม่พากันนอนตี 2ตี 3เสียงดัง
โอ้ก็เดี๋ยวจบก่อน
โอ้ก็มันนอนไม่หลับ
แย่จริงๆ
เล่นเกมจบก่อนค่อยนอนก็ได้น้ำค่อยอาบก็ได้เล่นเกมจบก่อน
แล้วพี่ไปถอดปลั๊กเน็ตทำไม เออจบก่อน
มึงก็คิดแต่อย่างนี้อ่ะพวกมึงอ่ะ
เกมยังไม่จบเลย
คิดแต่มุมของตัวเองไม่คิดดูคนอื่นเขาเป็นยังไง
เฮ้ยพี่เสียปลั๊กเน็ต
คนอื่นเขาไม่ได้นอนทีนี้
เออผมรู้อยู่พี่
รู้แล้วยังทำ
เออพี่จะถอดปลั๊กเน็ตทำไม
ถอดเลยมึงพูดไม่ฟังกูก็จะทำอย่างนี้ถ้ากูไม่ถอดแล้วมึงจะฟังไหม
เอาก็บอกแล้วว่าจบตานี้
ฟัง ผมบอกจบตอนนี้ผมก็จะไปแบบอาบน้ำอะไรแล้ว
แต่กูพูดมึงยังไม่ฟังไงมึงพูด
ฟัง
กูก็ไม่ฟังบ้างแล้วจะเป็นไร
เออ
กูเสียบเองก็ได้กู
ทุกคนดูครับเป็นอย่างนี้นะครับพูดให้ฟัง ยอด
เอาเข้าเกมสุดยอดจริง
มันหลุดจากเกมแล้วโอ้
ๆเข้าใหม่ดิ
พี่มันกากไม่ต้องดวลหรอก
เข้าใหม่
โอ้กากผมไม่อยากดวลด้วยหรอก
โอเคครับทุกคนก็คือตอนนี้นะครับผมพี่เนี่ยก็คือว่าพี่พูดอะไรไม่มีใครฟังพี่แล้วนะครับผมไม่มีใครสนใจไม่มีใครแบบจะฟังพี่อีกแล้วครับก็คือพี่บอกดีก็แล้วบอกพี่ด่าก็แล้วพูดอะไรก็แล้วนะครับผมไม่ฟังกันเลยนะครับก็คือพี่บอกดีก็แล้วนะครับผม
เกมนี้
แม่งหลุดเฉย
หลุดเฉย
บอกดีก็แล้วนะครับผมพี่บอกแบบอารมณ์ดีๆคุยดีๆก็ไม่ฟัง
พี่บอยถอนเนี่ย
พี่โมโหก็ว่าพี่นิสัยไม่ดี
ที่ยิงได้ก็พี่บอยแย่งโทรศัพท์นั่นแหละ
เฮ้ยมึงหยุดดิเอา
บอกน้อยๆหนวดหน่อยๆนี่ไหมกูบอกกูจักฟัง
โอ้บอกว่าเดี๋ยวก็เลิก
เดี๋ยวฟังรับหมดอยู่
ก่อน เข้า
กำลังเข้ามึงรีบไปไหนพี่
ตีสองตีสามเนี่ยบางคนกูทำงานเงี้ยกับตากล้องเนี่ยใช่ไหมไม่ได้ทำงานทีนี้แม่งเล่นเกมอย่างเดียวเสียงดัง
กวนคนอื่น
ของแท้
พ่อแม่อย่างเงี้ยเขาจะนอนเขาไม่ได้นอนเงี้ยกลางวันเขาก็ทำงานพวกมึงนั่งสบายเกินไปสบายแล้วเล่นเกมเสียงดังไม่สนใจคนอื่น
มากดเลย
มารยาทไม่มีนะครับผม
มีเยอะ
มีส้นตีนอะไร
เยอะ
มีส้นตีนอะไรต่อตัวมึงอ่ะ กูว่ามึงไม่ได้ผิดกันแล้วกูว่ามึงเข้ากันมากเลยตอนนี้นะ
เข้ากันอะไร
เข้ากันอะไร
แม่งเสียงดังไปด้วยกันได้ดีมากทุกคน
รีบ
ไอ้ปอนก็เหมือนกันตัวแล้ว
ยังเล่นใหม่ได้อีก
เข้า
รีบ
ตาที่สองแล้วมึงเล่นเนี่ยกูนั่งดูเนี่ย
พี่ไปถอดเน็ตมันหลุดนะ
ใช่
พี่ผิดอีกแล้ว
พี่ผิดพี่ถอดเน็ตนะ
ถ้าไม่ถอดเนี่ยชมพูก็แบบเล่นแล้วก็จบแล้ว
จบนานแล้ว
เอาโก
ไม่เข้า
ไม่เข้า
สนุกเนาะสนุกจริงๆ
มาดิมาดิ
ยิงคนโง่
เดี๋ยวก็โดนยิงอย่าแหกปาก
กูพูดเนี่ยมึงมีหูไหมพวกมึงเนี่ยมีหูไหมเนี่ย
มีครับนี่ไงเอาเล่นเกมมัน
กูพูดหูขวาออกหูซ้ายงี้ใช่ไหมบอลมึงอะ
ไม่ครับไม่
ฟังอยู่แต่ไม่จำ
ทุกคนดูคำพูดเราครับ
มาดิมาดิ
แล้วมึงอย่าบ่นนะว่าลงคลิปไปแล้วมีคนด่างั้นนี้นิสัยมึงเองล้วน
ๆใช่นิสัยมันเองเหรอพี่
มึงด้วยบอล
มึงก็เลยกับกูมาโทษกู
เล่นแม่งด้วยกันยังจะพูดอย่างนี้อีกคนดูก็เหมือนกันด่าทั้งสองคนดีไม่ใช่ด่าไอ้ทีมคนเดียวด่าไอ้ปอนด้วยไอ้ปอนผิดจริงเสียงดังสองคนเนี่ยพูดไม่ฟัง
ก็มันขึ้นเสียงใส่ผมก่อน
มึงจะขึ้นเสียงทำไมวะมันดึกแล้ว
อ๋อมันขึ้นเสียงก่อน
เกรงใจน้อยรู้จักเกรงใจคนอื่นบ้างไม่ใช่เล่นแต่เกม
อยู่
พูดแล้วเถียงครับพูดแล้วเถียง
ครับ
มาดิเป็นไงเป็นไง
อ่อนให้เด็กอ่อนให้เด็ก
อ้าว
อ่อนให้เด็กมันเฉยๆแหละ
โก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 ไปดิ
พี่บอยพูดมาก
ศักดิ์ศรีความสนุก
พี่บอยพูดมาก
ให้กูถามพวกมึงหน่อยพวกมึงเล่นเกมพวกมึงได้
นี่หุบปากดิ
ได้ศักดิ์ศรีไงพี่
พูดแม่งไม่ฟังไอ้พวกโง่
หุบปากดิเลิกพูด
กูบอกพวกน้ำพวกอะไรเนี่ยที่นงที่นอนเนี่ยรู้จักเก็บน้อยห้องรู้จักถูพื้นหน่อยดิ
เก็บครับผม
สกปรกเงี้ยอยู่ด้วยกันไง
เล่นเกมก่อน
เล่นเกมสี
ให้กูทำคนเดียวทีนี้ไม่ทำอะไรช่วย
เล่นเกมสีเดี๋ยวทำ
เสียงดังวุ่นวายทีนี้โอ้เหนื่อยใจจริง
ๆอ้าวยิงไม่ มาดิมาดิ
มาดิ เข้าไปดีเข้าไปดี
โดนยิงว่ะ
เออ
เล่นแม่งเกมก็มีการดมพงเดิมพันแข่งรถกันก็เดิมพัน
เฮ้ยมึง
แล้วมึงเล่นเนี่ยมึงเล่นมึงทำไมมึงต้องจริงจังนักหนาเลยวะเสียงดงเสียงดังเงี้ย
มันต้อง
มึงพูดกูเข้าใจหน่อยดิ
มึงจะบ่นอะไรนักหนาวะ
เออ
บ่นทั้งวันเลิกบ่นเถอะ
เลิกบ่นเลิกบ่นรำคาญ
กูก็ไม่ได้อยากได้บ่นหรอกแม่กูก็มาพูดให้กูไม่ได้พูดให้พวกมึงพวกมึงเสียงดังอ่ะ
เออรู้
พูดให้กูมึงก็เห็นใจกูหน่อยดิ
ครับพี่ชาย
เดี๋ยวก็เลิกแล้ว
เหมือนกันแหละไม่รู้เรื่องอะไรเลยเล่นอะไรแม่งมีแต่เดิมพงเดิมพันกันแพ้อย่างงงอย่างนั้น
เข้าไปดี
เดี๋ยวโดนยิงคืน
แม่งพูดมาดิมึงเล่นเนี่ย
เดี๋ยวโดนยิงคืน
อะไร
มึงเล่นกันเนี่ยมึงเล่นทำไมทำไมมึงเล่นนักหนาขนาดนี้โอ้ถามดิ
เดิมพันไงครับออกจากแก๊ง
พูดให้กูเข้าใจดิอธิบายดิทำไมมึงเล่นนักหนาอย่างนี้ฮะเสียงดงเสียงดังไม่เก่งอย่างอื่นมึงพูดให้ฟังดิ
ก็จริงจังไงครับออกจากแก๊งอ่ะ ก็ผมไม่ชอบขี้หน้ามันอ่ะ
ออกจากแก๊งยังไง
อยู่แล้ว
ออกจากแก๊งแบบไหนเฮ้ย
ถ้าใครแพ้ก็ต้องออกจากแก๊งอะครับ
ถ้ายังเล่นอย่างนี้ได้ออกไปทั้งสองตัวเหรอมึงอ่ะ
เอาทำไมเอามันต้องมีคนเดียว
ต้องมีคนเดียวดิ
ไม่ถ้ามึงยังเล่นอย่างนี้มึงไม่พูดฟังกูนะมึงได้ออกสองแหละแม่ง
ยังไงก็ไม่ออก
มีหน้าจะมาเล่นแล้วมาไล่กันออกเองมึงไล่ไม่ได้หรอกนอกจากกูเป็นคนไล่จะไล่พวกมึงสองตัวออกไปพร้อมกันเลยไม่รู้จักเรื่องราวอะไรเนี่ย
ไม่ได้หรอก
ทุกคนดูถ้าพี่จะไล่มันยังหน้าด้านไม่ออกนะ
เลิกจมนี้
เลิกจมอะไรของมึงพี่
เลิกบน หนวกหู
กูไม่อยากบ่นเท่าไหร่หรอกกูอยากเป็นคนแก่ละงี่เง่าพวกมึง
บ่นทั้งวัน
บ่นได้บ่นดีไม่เมื่อยหรอพี่
ปากกันแวบๆอยู่
โอเคกูพูดอะไรไม่ได้หรอก
หน้าเฉย
กูได้ฟังเอาง่ายก็คือคราวหน้าเนี่ยก็คือมึงเล่นเอาเล่นมาเถอะไม่พูดอะไรแล้วกูขออย่างเดียวเบาๆอย่าเสียงดัง
ได้
กูขออย่างเดียวแหละ
ได้
อย่าเสียงดังรู้จักเกรงใจหน่อยแม่กูด่ากูเยอะแล้ว
ได้
เลิกบ่น
เสียสมาธิเสียสมาธิ
มึงก็ตั้งใจหน่อยดีตั้งใจฟังกูหน่อยดีกูพูด
อ๋อ
ไม่เข้า
แล้วแต่เลยกูขี้เกียจพูด เบาๆเสียงดังเสียงดังไม่ได้เข้าใจไหม
โอเค
มึงเข้าใจไหม
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
ต่อไปแม่งถ้าเสียงดังงี้แม่กูมาบอกกูไล่ออกแม่งหมดเลยอ่ะ
เข้าใจ
มึงคอยดูกูจริงจังขนาดไหน
เข้าใจ
ถ้าเสียงดังนะไล่ออกแม่งให้หมดเลย
เข้าใจ
ไอ้ปอนก็เหมือนกันไอ้ปอนก็เหมือนกัน โอเคครับทุกคนก็แบบนี้นะครับผมเสียงดังนี้ทุกวันแม่พี่ก็ด่าที่พี่พูดไปนะครับผมก็ พูดอะไรก็ไม่ฟังหรอกก็โอเคครับผมก็สำหรับ
โก้ เอาเป็นไง
ไม่เข้า
ก็โอเคครับผมก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ผมจะลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผมพี่จะมาถ่ายคลิปแบบนิสัยของมันที่นิสัยไม่ดีนะผมให้ทุกคนดูตลอดนะครับว่าพวกนี้น่ะนิสัยแย่ๆมีอะไรบ้างไม่ใช่มีแต่สิ่งดีๆแล้วเราไปเจอกันคลิปหน้านะครับผมไปกัน
เลิกบนเลิกบน
เลิกบนเลิกบน